สวัสดีครับ ผมเพชรพรัญชัยครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมา หลายเดือนนะ2-3 เดือนแล้ว
ก็ซ้อมอยู่ที่
ตามร่างกายครับ
ซ้อมอยู่ที่ไหนครับไฟต์นี้
ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยพรัญชัยครับ
อยู่ที่ใต้เนาะมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมมั่งเรา
ครับ มีพี่หยกมีจอมมาช่วยนะ
ก็คือพวกในค่ายช่วยกัน ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
17ครับย่าง 18ครับ
เราสู งเท่าไหร่
166ได้ครับ
น้ำหนักไปปล่อยมาประมาณกี่กิโลครับ
ประมาณ60ได้ครับ
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
บูครับ
วันนี้เราเจอกับฟ้าสยาม
ครบเลย
เคยเจอกันไหม
ไม่เคยครับ
อันนี้เป็นไฟต์แรกเลย
ครับ
แล้วได้ศึกษาเกมการต่อยเข้ามาปะ
ศึกษาเขาก็เป็นแข็งแรงครับ
เขา แล้วอย่างวันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็ลองดูไปก่อนนะตามสไตล์ไปก่อน
ก็ค่อยๆไปเรื่อยเนาะแล้วค่อยว่ากันบนเวที
ครับ
ยังก่อนปิดโควิดนี่เราได้ต่อยไว้ที่ไหน
ช่อง7ครับ
ช่อง 7วันนั้นเจอใคร
เจอกับเพชรมงคลครับ
เป็นไง
ชนะ
ชนะมาวันนั้นเวทเท่าไหร่ต่อยเวทเท่าไหร่
118ครับ
แล้ววันนี้ต่อยเวท100
22ครับ
มีปัญหาเรื่องน้ำหนักไหม
ไม่มี
อย่างถ้าเข้าไปสอบนี่จะมาเกินหรือมาขาดคิดว่า
ก็น่าจะมาเกินสัก1 ปอนด์ได้
อ๋อก็คือเหมือนมาทำร่างกายที่นี่ก็คือมาวิ่งออกกำลังกายเนาะยังเปิดโควิดนี่มายังไม่ได้ต่อยเลย
ครับ ครับ
คืนนี้ไฟต์แรก
ครับทำร่างกายมาตลอด
แต่ อ๋อแต่เราซ้อมอยู่แล้วเนาะไม่มีปัญหาเรื่องร่างกายร่างฟิตเต็มร้อย
ครับ
เราไฟต์นี้คุมมาประมาณกี่กิโล
ประมาณ4 กิโลได้
4 กิโลได้เนาะเราต่อยมวยมารวมทั้งหมดเลยกี่ไฟต์แล้วครับประมาณที่ต่อยมา
เกือบ100ได้แล้ว
เกือบ100แล้วเนาะฝากเราเป็นคนจังหวัด
นครครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานี้หน่อย
ครับครับผมเด็กนครครับได้การมาพรัญชัยครับผมอยากทำเต็มที่ครับ
เต็มที่แน่นอนไม่มีผิดหวัง
ครับ ครับ
โอเคขอบคุณมากน้องชายครับ